นั่นของอาม่า อันนั้นของอาป้าอาป้า อันนี้ของหนูนี่เยลินอันนี้นี่โซเยลิน อาม่าอาป้าโซเยลิน ทำไมไม่เอาแล้วของตัวเองอันนี้ต้องยอมรับความจริงสิ มันจะใช่ได้ยังไงล่ะตอนนั้นน่ะ
นี่นะ อิบุจิ อิบุจิ อิบุจิไหมเนี่ย
ของใคร อูจิ
ยายปะ
โซเยลิน
คือยาย
โซเยลิน อันนี้ อาปะ อมะ ยาย ยาย ยาย
นี่นะยาย อันนั้นชื่อของยายเปล่านั่นน่ะยาย ยาย ยายโอเค ยายโอเค
มาชนะ
เอาผ้า
ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
<laughs>